สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ดาราจะพา เอฟ ซี ไป เที่ยวบนพระธาตุ อ่าไม่ใช่บนพระธาตุจอมแก้วเดอะลอนะคะ แต่ว่าเป็นพระธาตุ อะไรนะ พระธาตุป่าเยา ข้างบ้านนวลหล้านี่แหละ ข้างบ้านสวน ก็วันนี้ชาวบ้านเขามาช่วยกันทำความสะอาดนะคะ ก็คือมา ตัดดายหญ้าต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ เพราะว่าช่วงหน้าฝนแบบนี้นะคะ หญ้าออกเยอะมาก แล้วก็รกร้างมากๆนะคะ เขา ไม่ได้มาทำความสะอาดกันนานแล้ว แล้วก็ไม่มี พระสงฆ์องค์เจ้าที่ไหน มาอยู่นะคะ ก็เหมือน พระธาตุร้างอะไร ไม่มีใครอยู่ ก็เลยต้อง ชาวบ้านนะคะ ต้องมาช่วยกัน ปัดกวาดทำความสะอาดนะคะ เดินมาเองค่ะ เนี่ยติดติดกับบ้านสวนนวลหล้า เดินมาแป๊บเดียวก็ถึงละ พระธาตุเก่าแก่นะคะ อีก ที่หนึ่ง เดินขึ้นมาก็ถึงแล้วนะคะ เออ เออเออเออ พอดีว่าฝนตกนะคะ เพิ่งหยุด ถนนค่อนข้างลื่นหน่อย พอดีว่าจะมีศรัทธาเข้ามาทาสีให้ใหม่นะคะ ก็เลย ทำก๋วยเตี๋ยวอะไร มาเลี้ยงเขาด้วยนะคะ ชาวบ้านหนองห้องอ่ะ มาถึงแล้ว ชายเขาก็จะมาช่วยกัน ตัดหญ้าถางหญ้านะคะ ส่วนผู้หญิงก็ไปเตรียมทำอาหาร เตรียมข้าวซอยน้ำคั่ว ข้าวเส้น บรรยากาศเล่าเรื่องไป เขาจะมาทาสีให้ใหม่
มือตึ๊บตึ๊บมึงมาเอากำหนู
ฮะ
มือตึ๊บตึ๊บมึงมาเอากำหนูนะ
<laughs> อืม นี่ก็ยาต่างยกนะ อืม กูหวานบนมาดวงอยู่ในบ้านไหนก็เนี่ย มันดวงกับสถานกันกัน เออ สั่งเส้น ก๋วยเตี๋ยว
จะเมียไปโก ปางมันมาปาง
แล้วก็คั่วน้ำคั่วมา
ไม่เลยเดี๋ยวมาหนูปฏิกะเฮ็ด สวยว่ะ บอกว่า
<laughs>
นายมันอยู่หน่อยอยู่เนี่ยมึงมาไม้อะนะ ปันในนี้เนาะ เอามาเนี่ยหนุ่มเมื่อเอาอย่างเอามาเนี่ย อยู่หน่อยว่ะเนี่ยเป็นมีที่หน้าเนี่ย ปังนี่อะไรที่ท่านคนเที่ยวตุ๊กตุ๊กเนี่ย
พอดีไม่มีใครอยู่
นี่ตัวตะกอบเทียมาเลย
เออ
ตุ๊กคนทาง เนาะเมีย
เก็บภาพบรรยากาศรอบๆบนพระธาตุนี้ให้ชมนะคะ <laughs> คือความ เออ ความจริงแต่ก่อนก็มีคน มี อ่าพระเณรมาอยู่อาศัยอยู่อยู่แต่ว่าเขากลับไป อ่าบ้านเกิดของเขาแล้วก็ไม่ได้กลับมาอยู่อีกนะคะมีวิหารก็สร้างไว้ยังไม่เสร็จ <laughs> นะ ก็ทิ้งร้างไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็ศรัทธาที่เขาจะมาทาสีเนี่ย ก็ไม่ใช่คนในหมู่บ้านนะคะเข้ามาจาก ทางสายกัดเต่าโน่น ฝั่งหน้าน้ำโน่น นะเขาฝันเห็นอะไรไม่รู้เออ เขาก็เลยจะมาทาสีใหม่นะคะเขาบอกแบบนั้นอืม อืม
นั่งนี่ข้างๆกับเดียวอะ ตังเดียวใช่ไหม
พระธาตุสวยนะความจริงสวยมากนะคะ ถ้ามีคนอยู่อ่ะ มันไม่มีใครอยู่ก็เลยปล่อยให้รกร้าง ถ่าย วิหารให้ชมอีกที นะคะ รกร้างไปหมดแล้วนะคะ พระองค์ก่อนที่เขามาใช้อยู่เออเขาสร้างยังไม่เสร็จนะคะดูสิ ข้างในก็ ไม่มีพระพุทธรูปนะคะเขาว่าสร้างทิ้งไว้แบบนี้เออก็ไม่เสร็จ ก็ทิ้งทิ้งร้างไว้ตัว ท่านเขาเองก็กลับไป ประเทศของเขาแล้ว เออ น่า น่าเสียดายนะ ความจริง พระธาตุติดถนนใหญ่นะคะ แต่ก็ไม่มีใครมาอาศัยอยู่ ก็เลยทิ้งรกร้างแบบนี้ นะ ก็ช่วยเขานะคะ ต้มน้ำข้าวซอยน้ำคั่ว ควันเข้าตา <laughs> ตอนนี้วิหารเขา ถางหญ้าอะไรเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งแล้วก็เข้าไปดูข้างในกันนะคะวิหาร <laughs> ก็ตัดหญ้าออกแล้วนะคะ ก็ไปดูข้างในวิหารกัน โอ้ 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 เปิดประตูแล้ว ในข้างใน เขาบอกว่า อ๋อนึกว่าไม่มีพระพุทธรูปนะจริงๆมี มีเออก็ทิ้งร้างไว้เนี่ยแหละหลายปีแล้ว พุทธรูป นะ เขาบอกว่าคนที่มาสร้างอ่ะเป็น อ่า ครูบาเมืองเป้นะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าตอนนี้ท่านไปอยู่ไหนนะคะ มาสร้างแล้วก็แล้วก็เงียบหายไปเลย นะ รอบๆ นะข้างในวิหาร พระพุทธรูปก็องค์ใหญ่มากนะคะ
น้องโมเหมือนมาล่า ค่ะคุณซีโม
ดูทรงมัน อ่าทรงวิหารนะคะ <laughs> คล้ายๆแบบทรงสมัยก่อนเหมือน อ่าเหมือนนั่นไอ้บ้านทางลุหรือว่า บ้านแยกบ้านแสน ทรงเดียวกันนะคะ ทิ้งร้างไว้หลายปีแล้ว พระธาตุก็ สวยงามมากนะคะแล้วก็ องค์ใหญ่มากด้วย ไม่มีใครมาปรึกษาดูแลก็เลยทรุดโทรมไปนะ ไม่สง่า ก็ไปเข้าฝันเขานะคะเขาก็เลยจะมาทาสี ชาวบ้านก็ปรึกษากันนะคะ ช่วยกัน ถางหญ้าทำความสะอาด รอบๆพื้นที่นะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมนะคะ
ป้าโน
เตรียมเส้นข้าวซอยเอาไว้ <laughs>
เดี๋ยวต้องมาหยอดหรอก ได้ ไปมาของตะโปทำก้อนของก้อนทาง
เสียมข้าวซอย
เดี๋ยวมันเนี่ย อย่างนี้
น้ำขั่วข้าวซอย มารวมตัวฟังอะไรกันก่อน <laughs> เจ้าที่เจ้าทางเขาจะมา เออ เจ้าที่เจ้าทางเขามา เดี๋ยวสักพักค่อยพักกินก๋วยเตี๋ยวกันนะ ถั่วลิสง
มียิงสู้นี่ว่าอันเป็น
ทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะกินก๋วยเตี๋ยวกันเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ <laughs> กวาด ทำความสะอาดล้างถ้วยล้างถ้วยล้างชามแล้วก็กลับบ้านกันนะคะตอนนี้ก็คือ ล้างถ้วยชามกันแล้ว อืม สะอาด โอ้สะอาดตาขึ้นเยอะนะคะไม่รกละ สักพักก็กลับกันแล้วนะคะ <laughs> ทำความสะอาดพระธาตุได้ชื่อใหม่นะคะ พระธาตุหลวงอ่าอะไรนะ <laughs> ลืมละ อ๋อธาตุหลวงอ่า จอมแจ้งใช่ไหม เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ตอนนี้ก็กลับลงมาบ้านแล้ว เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะ เดินลงมา จากบนพระธาตุแป๊บเดียว กลับบ้านกันนะ นอนรออยู่นั่นไอ้สองตัวนะ เหนื่อย ร้อนมากตอนนี้ก็เป็น เวลาประมาณ บ่ายสองโมงกว่า แล้วนะคะตอนนี้ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเท่านี้นะคะอย่าลืมติดตามช่อง Noonlar Kengtung ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ